สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาลองปืนอ่ารุ่น E N G สามศูนย์ห้า นะครับ อันนี้เป็นปืนเดิมๆก็ผมได้ติดดอท ติดดอทเข้าไป เนี่ย ติดดอทเข้าไปหนึ่งตัว ก็ปืนตัวนี้ราคา หกพันแปดร้อย บาท ดอทอีก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นี่ก็จะมาลองดูความแรงนะ อันนี้เข้า safe semi auto อ่าเราเข้า safe ไว้ก่อน ทีนี้ผมจะมาลองยิงนะครับ ปี๊บใส่น้ำ อันนี้คือปี๊บใส่น้ำ ลองจากระยะ อืม อันนี้ก็ประมาณ เหมือนกันนะห้าเมตร เดี๋ยวก่อน ถอยด้วยลูก <coughs> อันนี้คือระยะห้าเมตร ลองที่สิบเมตรนะครับ อ่า อันนี้สิบเมตร ลองที่สิบเมตร ถอยลูกเดี๋ยวลูกกระเด็น โดน อือหือ ถ่ายยาก อย่างนี้กัน อ่าหูลูกติดเลยนะ อันนี้สิบเมตร มาดูกัน เนี่ย โอ้บุกบุก สิบเมตร อีกที ระยะสิบเมตร สิบเมตร โอ้โห โอ้โห บุบเลย บุบยังเห็นได้ชัด อันนี้เป็นลูกศูนย์จุด สองศูนย์ลูกศูนย์จุดสองศูนย์นะครับ เป็นลูกเบา ทีนี้มาลองห้าเมตรบ้าง จะทะลุไหม ถอยลูกเดี๋ยวโดน ห้าเมตร โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น นี่ห้าเมตร ออโต้ ดูกลุ่มลูกกระสุนนะโอ้ยน้ำทะลักแล้ว ดูดูกลุ่มลูกกระสุนนะ รุนแรงมากน้ำทะลัก ระยะห้าเมตรนะ น้ำซึมถลายลัก ก็ลูกหมดแล้วแป๊บเดียว เดิมๆอยู่อันนี้คือเดิมๆ standard เลยความแรงอยู่ที่ สี่ร้อย บวก สี่ร้อยบวกนะครับ hop เดิม ท่อเดิมเดิมทุกอย่าง ยังไม่ได้โมเลย ก็ว่าจะโมเขาว่าโมกันได้ถึงห้าร้อยห้าสิบ บวก นะ ดู red dot ไม่เห็น red dot หายไปไหน อืมเจอละ นี่ฮะ red dot ศูนย์ ก็สวยอยู่ตัวนี้สวยมาก สำหรับมือใหม่นะครับเล่น คือปืนมันสั้น <coughs> คือปืนมันสั้นมากเลย สวยสวย อันนี้เป็นตัวดึงหลอก ดึงหลอกดึง ปึ๊บแล้วนี้เปิด ตั้ง ปิดก็กด ปึ๊บ ปิด ถอดแม็ก ปึ๊บ เดิมๆทุกอย่าง จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม